พี่น้องที่มาของคำว่าฉู่ฉี่เนาะ ฟังดีๆ ฉู่ฉี่ <laughs> ฉู่ฉี่ฮ้องคือแมงจุบจี้ เห็นบ่ <laughs> เอ้าได้อะไร สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มื้อนี้เมนูปลาเข็งอีกแล้ว <laughs> ยังบ่หมดอยู่ <laughs> ยังหลายเด้อพี่น้อง เมนูปลาเข็งคือฉู่ฉี่เนาะปลาเข็งนี่แหละใส่สองตัวพอพี่น้องไข่เต็มท้องอึ้งลึง เพราะว่ามันตัวใหญ่มันกินบ่เบิดดอกพี่น้องสองตัวก็ได้ นี่แหละเมนูกะทิและเมนูไทยๆนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาต เป็นคนไทยหนึ่งวัน <laughs> มาพี่น้องวันนี้เราก็ ง่ายๆเนาะพริกแกงก็บ่ได้ตำเนาะ เราก็ ซื้อสำเร็จมาเลย เราก็แค่แบบ ซอยใบขี้หูดกับมะเขือ ไว้โรยหน้าแค่นั้นเนาะง่ายๆเมนูนี้มาพี่น้องเราก็มาซอยใบขี้หูดเลยบัดนี้ ใบขี้หูดหรือใบมะกรูด อันเดียวกันเด้อ มาพี่น้องก่อนเราจะเฮ็ดกับข้าวเนาะเราก็ มาตอบคอมเมนต์อ้ายอันหนึ่งสงสัยเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นบ่รู้จักเพิ่นเลยถามว่าอันเป็นหยังเจ้าเป็นคนลาวเจ้าเจ้าคือบ่เขียนภาษาลาวนะเวลาลงคลิปเวลาเราเขียนหัวข้อหยัง ก็คือคนที่เบิ่งอันช่องสาวลาวหรือช่องสาวเพียวนี่ คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยทั้งหมดเราก็เลยเขียนภาษาไทยเพื่อให้คนไทยเข้าใจและคนลาวเข้าใจเพราะส่วนหลายคนไทยเพิ่นจะอ่านภาษาลาวบ่ออกถ้าถ้าเราเขียนภาษาลาวเพิ่นก็อ่านบ่ออกพี่น้องเราก็เลยเขียนภาษาไทยไปเลยแล้วก็ อันคนลาวอ่านได้คนไทยอ่านได้หั้นนะเรื่องของเรื่องอะนะ อันบ่แม่นว่างัวลืมตีนนู่นนี่นั่นบ่แม่นเนาะเพราะว่าเพราะว่าสาวเพียวเห็นนั่น อันอีกช่องหนึ่งที่เพิ่นมาเว้าว่าเฮ้ยเจ้าเป็นคนลาวเจ้าคือบ่เขียนภาษาลาวมันบ่แม่นมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่า เป็นหยังเราคือเขียนภาษาไทยก็คือคนไทยเบิ่งเราเราก็ต้องเขียนภาษาไทยเพื่อให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งเราแล้วเพิ่นเข้าใจในภาษาของเราที่เราเขียนลงไปในหัวข้อคลิปหั้นแล้วก็มีอันคนหนึ่งอีกเพิ่นถามว่าอันเจ้าเจ้าจะเป็นคนลาวจริงบ่เพิ่นสงสัย <laughs> ว่าเจ้าคือตอบคอมเมนต์เป๊ะๆเขียนภาษาไทยเป๊ะแท้มีไผตอบให้บ่ก็ข้อยเองนี่แหละตอบให้ ข้อยข้อยก็บ่ได้เขียนเป็นทุกคำดอกคำยากๆก็เขียนบ่ได้แต่ว่าสาวเพียวใช้แบบว่าให้ เอ ไอ พิมพ์ให้ก็คือเรากดไมค์และสั่ง สั่งด้วยเสียง อันนะ อันเราเว้าหยังออกไปแล้วก็ เอ ไอ เพิ่นก็จะพิมพ์ขึ้นมาให้ อันเราต้องการเว้าหยังตอบตอบกับอันคนที่คอมเมนต์น่ะ เอ ไอ เพิ่นก็จะพิมพ์ให้เรากดแค่ไมค์ก็จะพิมพ์ให้ขึ้นมาทั้งหมด คำยากคำง่ายอย่างใดเพิ่นก็พิมพ์ให้ อันนี้แหละสาวเพียวบ่ได้เขียนเองบ่ได้กดมือเขียนเองเนาะก็คือกดไมค์สาวเพียวจะตอบหลายๆเทื่อและอันคำนี้แต่ว่าเพิ่นก็จะมีคนเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยเนาะเพิ่นก็สงสัยก็บ่ว่ากันเนาะ เราก็แค่เว้าให้ฟังว่าก็คือใช้เสียงพิมพ์แค่นั้นเนาะเราบ่ได้พิมพ์เองเราบ่ได้เก่งปานนั้นว่าสิพิมพ์ภาษาไทยได้เป๊ะๆอะนะหั้นแหละตอบเอง เพราะฉะนั้นสาวเพียวก็เลยตอบได้ทุกคอมเมนต์เพียบเลยหลายๆเพราะว่าสาวเพียวจะเน้นตอบด้วยเสียงมันก็เลยไวตอบไวมันก็เลยตอบได้ทุกคอมเมนต์ที่ที่คนคอมเมนต์เข้ามาสาวเพียวจะเน้นตอบทุกคอมเมนต์เลยได้บ่ให้เหลือบ่ให้ตกค้างเลยนี่แหละ ข้อดีของสาวเพียวสาวเพียวจะตอบทุกคนอะไรเราก็เลยใช้ไมค์ตอบให้ เอ ไอ เขียนให้ก็แค่นั้นบ่ได้ว่า <laughs> เก่งภาษาไทยดอกนั่นแหละเราก็มาตอบคำถามอันนี้เนาะก็คือหายข้องใจกันเนาะบัดนี้เนาะ มาพี่น้องบัดนี้ ลงมือกันไล่แล้ว แล้วเราเอาอันหัวกะทิลงไป อืม เราก็เคี่ยวให้กะทิแตกมันก่อนเด้อพี่น้องนะแล้วเราจึงสิใส่พริกแกง หอมแท้นี่ หอมกะทิ เฮาน่ะอันเมนูกะทินี่โดนๆกินได้เทื่อหนึ่งเนาะก็คือแบบกินแล้วแหบคอ เฮาอัน อันเฮาคอปลาแดกนะของบ่แม่นคอกะทินะ อันกินกะทิยามใดแหบคอกินปลาแดกไคแน่นะ เดี๋ยวเคี่ยวให้กะทิแตกมัน เมนูไทยนะพี่น้องต้องใจเย็นๆคือไทยโบราณเพิ่นแฮ่งละเมียดละไมตั่ว บ่แม่นเมนูปลาแดกนะปะโลงโป้งเป้งเรียบร้อย ในเคี่ยวให้กะทิเพิ่นแตกมัน อ่า เริ่มแตกมันเราก็สิใส่พริกแกงเราลงไปเนาะ ผัดให้พริกแกงกับกะทิรวมกันแล้วก็เพิ่นเกรียมๆจักหน่อยเนาะพี่น้องมันจั่งหอม มาพี่น้องเราก็สิมาปรุงเนาะก็คือนี่อัน ฉู่ฉี่นี่ก็คือต้องหวานนำเค็มตาม อันนี้น้ำปลาสองบ่วงสาวเพียวบ่มีน้ำตาลอันปี๊บเนาะสาวเพียวก็จะใส่อันน้ำตาลทรายแทน เอ๊ะเราบ่มักหวานหลายก็บ่ต้องใส่หลายใส่หางกะทิก็คือเอาน้ำผสมด้วย เพราะว่ามันเป็นกะทิกล่องเนาะพี่น้องเพื่อให้ความเข้มข้นมันลดน้อยลง อันนี้ก็คืออันหางกะทิเอาปรุงแต่งเอานั่นแหละเดี๋ยวถ้าให้กะทิเราฟดก่อนเนาะเดือดก่อนเดี๋ยวเราสิใส่อันปลาลงไปให้พี่น้องอันฉู่ฉี่เนาะกับอันปลาราดพริกเนาะคนละอย่างเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันอันเดียวกันเนาะฉู่ฉี่นี่ก็คือเอาปลาสดๆลงไปในหม้อนี่เลยเนาะถ้าเป็นปลาราดพริกเราก็ทอดแล้วก็เฮ็ดอันพริกนะราดเฮ็ดซอสซอสพริกราดเดี๋ยวจะเพียวชิมกันเด้อชิมรสชาติก่อนอืมรสชาติได้แล้วมะเราก็จะเอาปลาลงไปเลยปลาเข็งไข่สะเพียวทอดหัวออกเลยสองตัวพอเนาะมันก็จะเคี่ยวจนน้ำเพิ่นคลุกคลิกพู้นแหละพี่น้องอันนี้เลยขั้นตอนนี้ก็คือบ่ต้องไปซูนเพิ่นเนาะก็คือเราวางฝาไว้เคี่ยวไปพี่น้องเราก็มาพลิกด้านเพิ่นเนาะปาดที่โถมาพี่น้องบัดนี้พลิกตัวปลามาเฮ็ดแห้งแล้วเด้อเละเด้อ <laughs> อีกข้างหนึ่งเนาะ อืม จากนั้นมันก็ มันก็เป็นฉู่ฉี่ละ <laughs> เอาก็ให้ค้างหนึ่งสุกแล้วก็ได้ละ งวมฝาไว้อีกมัน ให้เพิ่นสุกทั่วถึงเนาะ พี่น้องที่มาของคำว่าฉู่ฉี่เนาะ ฟังดีๆ ฉู่ฉี่ <laughs> ฉู่ฉี่ฮ้องคือแมงจุจี่ เห็นบ่ <laughs> เอ้าได้อะไรพี่น้อง โอ้ไฟแห้งพูดบน <laughs> เออ ฟงลงๆใส่ค่อยแล้วบัดนี้ เอา ถอยไฟก่อน แก๊สแห้งโพด อื้อหือ ควันใส่ค่อย กะทิแตกมันดีแท้ มาพี่น้องได้แล้วเนาะ ตักขึ้นมา อืมกะทิแตกมันเนาะใช่ปะ โอ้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  เบิ่งมันมัน กะทิได้นี่ บ่ได้ใส่น้ำมันพืชเลย ขูดเอาให้เบิด มาพี่น้องเรียบร้อยแหละ ฉู่ฉี่ปลาเข็งหรือปลาหมอเนาะ เราก็โรยด้วย อันใบมะกรูดซอย แล้วก็มะเขือ ตกแต่งให้สวยงาม พร้อมรับประทาน Enjoy <laughs> มาเรียบร้อยเมนูเฮา เสร็จสิ้น มาพี่น้องแล้วแหละเมนูข้าวเจ้าข้าวก้อยอีกแหละ เมนูข้าวเจ้าดูเนาะช่วงนี้ เพียวที่ได้ที่ได้ปลาเข็งดูดูที่เฮาใส่เบ็ดนะก็มีเพิ่นไผอันว้าวว่าปลาเข็งเอชูชีเนาะนี่จัดเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นเว้าโดนแล้วจำเป็นไผคอมเมนต์มาได้เด้อเพิ่นผู้ใด เพียวจำบ่ได้อันนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นในช่องของเราเมนูนี้ก็ได้ <laughs> เมนูไทยนี่ก็ก็เพิ่งเฮ็ดอะไรพี่น้องถ้าถ้าให้เฮ็ดได้บ่มันก็ได้เป็นบางอย่างอยู่ดอกเมนูไทยถ้าเพียวก็บ่ได้เฮ็ดได้ทุกเมนูหั่นแหละบางอย่างก็เฮ็ดได้บ่ได้ เหมือนกันนั่นแหละพี่น้องเฮาอีกอย่างเฮาก็บ่ค่อยถนัด เวลากินนะนะมันถ้าว่ากะทินั้นโดนๆเทื่อนึงได้อยู่เฮาก็เฮ็ดให้อ่าพี่น้องเพิ่นเข้ามารับชมเนาะพี่น้องนั่นแหละ เมนูนี่ก็ข้าวเจ้าอีหละเรียบร้อยพี่น้องอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศมาเด้อจ้ะพี่น้องกินนำกันฝากช่องน้อยๆบ้านๆเด้อจ้ะผู้ใดเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี